ไปลุย
มีของให้เล่นก็ต้องเล่น ไกด์ไม่รีบไปไหนเนี่ยดูที่สปอนมาเยอะแยะหมดเลยเนี่ย
ยังมันยังไม่วิ่งมา กูค่อยๆเดินมาค่อยๆเดินแบบ สปอนแล้วล่ะ นกตายหมด ตูมโอ้กระเด็นกระดอน เอ๊ะอยู่ไหนตัวอ้ออยู่นี่ อีกตัวหนึ่ง อยู่ตรงนู้น อยู่ตรงห้องนี้เปล่าวะ อยู่ตรงแถวๆนี้ปะ เออห้องเนี้ย ไม่ใช่วะนู่น โอเคเรียบร้อย อ่ะไปทางนี้ไปไหนล่ะ
ลง
เออ
ทำกลางวันไม่มีปัญหาหรอก
อืม
เยอะยังไงก็ไม่น่าจะเยอะมาก มันเกียร์ห้าด้วยเรื่องร่วง แล้วก็ไอตัวเรียกมอนไม่อยู่ด้วย
อืม <laughs> ห้องนี้เคลียร์ เก็บมาแล้วใช่ไหม ทางนี้ต่อ วนมาทางนี้ วนซ้ายแล้วกันเนาะ ห้องนี้เคลียร์ อันนั้นทางบอย วิ่งเข้าไปแล้วบอย วิ่งเข้าไปหาตัว เคลียร์ อันนี้เราวนมาแล้วเนาะเราวนมาทางนี้ อันนี้เราเคลียร์แล้วโอเคงั้นลง เดี๋ยวเราวนไปตามเข็มนาฬิกาเนาะ
โอ้เคลียร์ไปเหอะ tier 5
ตรงนี้เคลียร์เก็บของก่อน
tier 5กลางวันด้วย
ห้องนี้เรียบร้อย วนซ้ายต่อ อันนี้ของใครของบอยแน่
กูเข้าไปไอ้รูตรงกลางอะ
เคลียร์ ระเบียงข้างนอก ไม่มีอะไร โอเคหมดแล้วเนาะไป ลงต่อ เคลียร์ โอเคลงต่อ
กูแม่งเปิดเข้าไปปิดมิดอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวซ่อมปืนก่อน เคลียร์ ไป ทางนี้ต่อ กระสุนหมดเฉยๆเลย
กระสุนไม่หมดแต่ภาพค้าง
ห้องนี้ นั่นแหละตัวแหกปากมาแล้ว
มาเหอะเคลียร์ได้
ป่ะหมดยังวะ ตอนนี้หมดแล้ว ลงมาทางนี้เจอหมาเราก็ลงนี้ต่อ
Incoming enemies, prepare for conflict.
ข้างหลังบอย โอ้งู เอ้ายิงงูไม่โดน <laughs> ห้องนี้เคลียร์วนซ้าย
แม่งอาศัยนั่งข้างนอก
<laughs>
คือเหมือนบังคับไม่ให้ไปสำรวจอะ บังคับว่ามึงต้องยิงผีก่อน ไปสำรวจเลยกูไม่ได้ตั้งใจด้วยหรอกเพียงแต่ว่ามันนั่งอยู่ข้างนอก
โอเคเคลียร์ห้องนี้ก่อน
เอออันนี้ไม่มีประตูเลย
โอเคห้องนี้เคลียร์ วนทางนี้เนาะ
ไม่มีประตูไม่พอไม่มีซอมบี้ด้วย
<laughs> อันนี้ห้องซักล้าง โอเคห้องนี้เคลียร์ อันนี้เราวนมาทางนี้โอเคงั้นเรา ลงต่อป่ะ ลง ชั้นล่างแล้วนี่หว่า
My senses have picked up something.
แล้วกูได้ยินเสียงอีกตัว
อยู่ทางนี้ อยู่ตรงคล้ายๆคาเฟ่
ตายยัง
ตายหมดแล้ว ไม่มีจุดแดงแล้ว น่าจะเหลือแต่ข้างล่างแล้วล่ะ
ไม่ใช่กูพูดถึงไอ้ซุปไอ้ตัวแหกปาก
อ๋อยัง แล้วก็ห้องนี้มั้ง น่าจะเหลือห้องนี้อีกจุดหนึ่ง
เจอละ เดี๋ยวกูออกมานอกตึกกูเคลียร์ตัวแหกปาก นี่นี่
โอ้ เต็ม อันนี้ทิ้ง
หมด
เคลียร์หมดละห้องนี้ ห้องนี้ อ๋อ จะกั้นไหมห้องนี้
ต้อง
เผื่อไว้หน่อยแล้วกัน กั้นเรียบร้อย ไปทางไหนต่อวะ
เนี่ย
ลงข้างล่างใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวกั้นก่อน เอาไหนอะมึงจะไปทางไหน
ตรงนี้ดีกว่า
ไม่ต้องกั้นนะว่ามีประตูนี่หว่าเนาะเออช่างมัน
อืม
เดี๋ยวปิดประตูเอา
เอายัง
เอาเลย
Master, we are not alone.
อ่ะถอยมา ปิดประตูละ เผื่อไว้อ่ะ <laughs> ตูม เหลืออีก2ตัว ไหนวะ อีกตัวโอ้โห เรียบร้อยเคลียร์ เดี๋ยวนะ โอเคของเต็มตัวพอดี รถรื้อหมดแล้วโอเคไป ออก
Incoming enemies, prepare for conflict.
ป่ะตั้ง quest ต่อไป 87 เมตรออกใกล้ๆนี่เอง นั่นน่ะตรงไปทางที่บอยยิงนั่นแหละ quest ต่อไป